ดี
น้องคอไม่ยอมหญิง หล่อจัดเลยเพื่อน
ขอบคุณนะครับ
รอสักครู่แล้วรอสักครู่องค์หญิงประทับด้านบนเลยพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณด้อมเด็กวัดเสียงหวานนะครับ
เอ้า องค์หญิงจะยื่นมีดมาทำไมเนี่ยเอาไว้ตัดเค้ก
นี่
เฮ้ย
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงตอนนั้น
อ๋อ
รถน้ำไอ้นี่น้ำสังก่อน
เอ๊แล้วเจ้าบ่าวไปไหนเนี่ยฮะ
นู่นเขามาช่วยซองอยู่ด้านนู้น
แหม
ญาติผู้ใหญ่เขามา
สีสีน้ำเงิน
พี่มึงอยู่ไงฮะ
อะไรล่ะ
พี่อยู่ไหน
ฮะ
ลูกพี่
รู้ไง
ไม่ดูเวลาเวลาเลยไง
เขารู้นะมีคนมาช่วยซองแกจะเอา
มึงจะเลยเลิกเลยยามเลยเหรอฮะ
เลยเลิกเลยยามไม่ได้หรอก
ทีหลังก็จัดเองสิ
ถ้าเลยยามไปก็เข้าวัดไม่ได้
ต่อปากต่อคำ
ต้องต่อไปเรื่อยไม่งั้นเป็นตลกไม่ตายใหม่
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เออ ท่านนะแม้เตรียมงานใหญ่โต
เป็นยังไงพระเจ้าค่ะ
ดี
เชิญเสด็จพี่ค่ะ
เป็นไงล่ะน้องหญิง
เจ้าพี่
ยิ้มหน้าบานเลยนะ สวยจริงๆเลยน้องพี่
ขอพระทัยเพคะ
ดีใจกับเจ้าด้วยนะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนด้วย
ด้อมเด็กวัดเสียงหวานนะครับ
อืม อ่ะ
ขอเดชะ
แม่
จะดีเหรอพระเจ้าค่ะ
ศักดาไปรับรางวัลก่อน
หม่อมวันหม่อมฉันว่ายกเลิกงานแต่งไปก่อนพระเจ้าค่ะ
ทำไมมึงพูดแบบนี้วะ
ทำไม
เอ้าก็งานที่แล้วน่ะเจ้าบ่าวโดนยิงตาย
เฮ้ย
บ้าคนละเรื่อง
มันคนละเรื่องกัน
เอาเหรอ
เออ
เอา
แม่ วันนี้เจ้าบ่าวมันราศีจับเว้ย
ฝ่าบาท
เออ
นานๆที
กระหม่อมฉันคิดว่าถ้าจะให้องค์หญิงรัตนาวดีแต่งงานแล้วคิดดูให้ดีๆนะพระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะท่านนะ
ไอ้ศักดาได้ปีขนาดนี้แล้วใส่ได้องค์หญิงไปคงจะบินหนีแน่ โอ้
โอ้ย
เลยเลิกเลยยามแล้วมั้งเนี่ยไม่ต้องตรงไม่ต้องแต่งกันแล้วมั้ง
อ่ะ ท่านนะ งานแต่งน้องเราพูดให้มันดีอ้าวขุนธนง
ขอแต่บังคม
วันงานแต่งงานน้องหญิงมาร้องห่มร้องไห้
กระหม่อมดีใจเห็นเขาแต่งงานกันแต่กระหม่อมไม่ได้แต่งเจ้าสาวหนี ทุกวันนี้หาไม่เจอเลย ฝ่าบาท
อะไร
ช่วยตามหาเมียให้หน่อย
ตามหาใคร
สุนันทา
รอนานไหมพี่ยะค่ะ
ครับ
โอ้
ไม่นานจ้ะ
คุณเอ้ยทั้งปีกทั้งอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
เดินเลย
หญิงรอได้
แม่ หล่อเหลาจริงนะ
พี่ยะค่ะ
พ่อเจ้าบ่าว
สักดอกสักแดง
สินสอดของเจ้าสาวนะพี่ยะค่ะ
ไง
เชิญน้ำสังเลยดีกว่า ฮะ
มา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 เชิญน้ำสั่งเลย
นี่มันจะเลยเลิกเลยยามเข้า
แล้วมันจะเลยเลิกเลยยาม
เออไหนล่ะมา
ขอเชิญฝ่าบาทพระองค์แรกเลยพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่านพี่ค่ะ
ขอบใจมากนะ ศักดา
พี่ยะค่ะ
อะไร เป็นอะไรเนี่ย
ดีใจเขา
ฝากน้องเราด้วย
พะยะค่ะ
ดูแลน้องเราให้ดีนะ ส่วนเจ้า
โอ้
พี่ก็ดีใจด้วยนะ เจ้าจะได้มีคู่ครองแล้ว แล้วก็ทำตัวให้น่ารักเขาจะได้รักนาน
เพคะ
ไทยพี่ค่ะ อ่าคนต่อไป
ฮะ
เชิญธนะ
ฉันด้วยเหรอ
อ้าว
อ๋อเอาได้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 
เราเป็นพ่องานเราก็ต้องงดสิ
เออไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาขอพระราชานุญาตพระเจ้าค่ะ
อวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขา
ๆตามสบายเลยท่านนะ
ขอให้องค์หญิงมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองอายุมั่นขวัญยืนนะพระเจ้าค่ะ <laughs> ศักดา กูขอให้มึงเป็นไฟ เมียเป็นน้ำมันพอเจอกันทีไรก็ให้ลุกพรึบพรับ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 
อืม
พี่
มามามา
อ้าว
เอ้า
ไปคุณธนง
ไอ้ ขุนธนง
ไอ้คน
ไอ้คุณ
ครับ
มึงแล้ว
ขุนรถด้วย
ไปสิวะ
เออ จะได้ไม่ต้องว่างอะไรอะไรอะไรถุงมือเป็นไร
ไม่เคยจับเลยหอยอ่ะ
โอ้โห ความจริงแล้วมือมึงน่าจะนิ่งกว่าใครเขาทั้งหมด
หลุดหลุดหลุด
จับให้มันสองมือเลยไม่ต้องเป่า
เดี๋ยวฝุ่นจับ
หอย
ขุนธนง
เมียของฉัน
พุทธเจ้าค่ะ
เลิกร้องไห้ได้แล้วผู้หญิงคนเดียวจะร้องทำไมไป
ไปเลยไป
เออ
ไปแสดงความยินดีกับเพื่อนนั่น
เออ ไปเป่ามึงนึกว่าเป็นหอยทอดกระทะร้อนเลย
คุยกันไม่สนใจกูเลย
อ้าว
ดีแล้ว แต่งกับองค์หญิงไปเลย จะได้ไม่ต้องมาแย่งสุนันทาจากข้าอีกโชคดีนะศักดา ขอให้มีความสุขขอให้รักกันนานๆดูให้ดีนะพระเจ้าค่ะอย่าให้มันไปไหนนะไอเนี่ยมันแวบ
มึงพูดถึงตัวเองทำไม
แบบไอ้ชุดเพชรไงชุดเพชร
เฮ้ยมันเออ
เฮ้ยมันทำอะไรนะ
วันนั้นไม่ได้แต่ง
ทำอะไรของมันวะ
ถือเลิกงามยามดี หลังน้ำสังก่อนเลยไม่เป็นไร
<laughs> ไอ้ขุนธนง เออ
แต่งบลูทูธแต่งบลูทูธ
ไอ้นี่ถ้าจะบ้า
แต่ง
ครบหรือยัง
แต่งกับกระดาษด้วยเดี๋ยวตอนเข้าหอกู
เฮ้ย
อ่ะ
จะไปแอบดู
เฮ้ย
ไอ้พัดแตงโม
และใครเห็นไอ้ม้าแตงโมบ้างวะ
กูกลัว
ไอ้ม้าแตงโม
ไปแล้ว มันน่าจะเมาอยู่ในงานหรือเปล่าไม่รู้
ม้าแตงโมเว้ย
อ้าว
อ้าว มาแล้ว
โน่นโน่นโน่นมาละ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเพื่อนมาแตงโมไปยินดีกับ
มายังวะ
มันมาแล้ว
มันทำไมมันต้มเตี้ยมจังวะ
ฉัน ต้องหลั่ง น้ำตา
เมาแล้วมัน
วันพี่ เข้า
เซมาเลย
วิวา สุนันทาคิดวัน หยดน้ำสัง
เอาไปรดน้ำสังให้เรียบร้อย
หยดที่หนึ่ง ไหลมาจากบึง น้ำใจ
ขอบใจนะ
มันไหลไหล ไหลไหล ไม่มีอะไร มากัน หยดน้ำสัง หยดที่สอง ไหลมาจากกลอง น้ำตา ไหลวันพี่เข้า วิวา เหมือนน้ำตา สวรรค์ หยดน้ำสัง หยดที่สา
เห็นมาแตงโมมาเต็มที่เลย
ม นั่นเป็นน้ำพระพุทธมนต์ เราบ่าวสาว สองคน เหมือนน้ำมนต์ อาถรรพ์ พอสิ้นน้ำสัง
เฮ้ย
ลงน้ำสอง
โอ้ยโมเสโมเสโมเส
มาแตงโม
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เมา
ก็เกิดโรค
เมาแล้ววะ เฮ้ย
ความดัน
เฮ้
มาแตงโม
ยเฮ้ยหอยตกหอยตก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
มาแตงโม
ดูสิเนี่ย
ไปกินตรงไหนมาวะน่ะ
หอยเหยพวกกด
มึงช่วยงานเท่าไหร่
เออ
กินอะไรขนาดนั้นเหรอ
ยังไม่จบงานเลยมึงกิน
เป็นอะไรหรือเปล่ามาดูสิ
อย่าไปเอาพัดเอาเพิดพัดให้มันที่วะน่ะไอ้มาแตงโมเอ้ย
เออ ไหวไหมโมเว้ยโม
บอกแล้ว
ปะโท
พาพาไปฮะ
ให้กินทีละยี่ห้อมึงรวมสามกษัตริย์ก็มาไวสิ
เออ
เสียเรื่องเสียอย่างเขาหมด ดูสิเป็นไงบ้าง
ไหวไหมเนี่ยโม
มึงค่อยๆคลายออกก่อนมันจะได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องไปต่อว่ามา
โล่งๆ
ไหวไหมเนี่ย
ลอง คงจะสนุกมาไหลมาแตงโมน่ะ
บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าฮะ
มันเป็นยังไงก็
เฮ้ยมันเป็นไงบ้างวะ
เฮ้ยไอ้มาแตงโม
แต่โม
โม
นี่
ไงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย จันที่มา
เฮ้ย
เฮ้ย
สุนันทา สุนัน
สุนัน รู้สึกตัวตกใจ สุนันทา
จึงวิ่งหนี